สายลมแสงแดด แสงสีและเส้นและเส้นเสียงจริงๆนะยืนยัน
อืม
แสงสีและเส้นเสียงจริงๆอีกหนึ่งคลิปที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ในโซเชียลมีเดีย
อยู่ใน TikTok
ก็คือคลิปดังต่อไปนี้อ่ะไปชมคลิปกันก่อนเลย
ค่ะ
เชิญด้วยความเคารพที่เห็นในคลิปไม่ใช่พระจริงๆนะ
ค่ะ
เรื่องของเรื่อง วัยรุ่นสิบคน ตั้งแก๊ง แต่งพระ
ไปไหนอ่ะ
โยงสายสิญจน์ถือรูปคนตายจัดขบวนเหมือนขบวนแห่ศพ
อืม
เดินเข้าไปในห้างคนแตกตื่นมองเหลียวหลังกันเป็นแถว
ค่ะ
มีคนยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
แล้วเหมือนมากเลยอ่ะ
ขบวนที่เหมือนขบวนแห่ศพพระนำเข้าไปในห้างแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ปรีไปที่โซนฉายหนัง
โรงหนัง ไปโซนโซนโรงหนัง
เข้าไปซื้อตั๋วเข้าไปดูหนังเรื่องสัปเหร่อ
อ๋อ เป็นคอสเพลย์เขาแต่งคอสเพลย์กันมา
ดูหนังเรื่องสัปเหร่อ
เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนื้อหาเขาเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนา ตามชื่อเรื่องเขาเลยอะค่ะ สัปเหร่อนำเสนอ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
อาชีพสัปเหร่อ
สุดยอดเลยสุดยอดเลยด้วยความเคารพ
ใช่ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมท่านไหนไปดูมาบ้างแล้วหรือยัง
วัยรุ่นกลุ่มนี้เขาครอสเพย์เขาเลียนแบบฉากฉากหนึ่งที่อยู่ในหนังเรื่องสัปเหร่อ
ค่ะ ค่ะ
โดยสัญชาตญาณมันบอกผมว่า
ว่า
ไอ้เจ้าหนังเรื่องนี้หนังเรื่องสัปเหร่อเนี่ยมันต้องแรงจริง
อืม
มันต้องยิ่งกว่าไวรัลถึงขนาดไปดลจิตดลใจให้วัยรุ่นตั้งแก๊งแต่งคอสเพย์เหมือนขบวนแห่ศพในหนังสัปเหร่อแล้วก็ไปดูหนังและผมก็เชื่อว่าคงไม่ใช่ดูรอบแรกน่าจะดูกันหลายรอบ
ค่ะ อื มค่ะ
ไอ้รอบนี้แรงบันดาลใจจากรอบที่แล้วคอสเพย์เป็นขบวนแห่ศพไปดูหนังเลยสุดยอดเลยอะ
อืม กระแสแรงมาก
ผมเองก็ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ผมอยากรู้จริงๆนะไปดู
ค่ะ
teaser ของหนังเรื่องนี้กันนิดหนึ่งเช่น
อ๋อ ค่ะ
ปู่สังฆราชย่าสังกะลีเอ้ยวันนี้ผู้ขาสิมาเสี่ยงทายโยนไข่บ่แตกตัวน่ะ
ผมขอโยนได้บ่ครับ
อ้าวแตกตัวนั่นอ้าวได้มองเผาแล้วบัดนี้
นี่คือเสียงประกาศจากผู้ใหญ่บ้านได้เลยนี่เป็นประกาศ
นี่ก็คือ teaser ของหนังสัปเหร่อ
ค่ะ
เชื่อไหมครับ
อืม
หนังเรื่องสัปเหร่อน่าจะเข้าฉายน่าจะสักวันที่สาม
ค่ะ
น่าจะวันที่สาม
เริ่มฉาย ห้า ตุลา
ห้าตุลา
ใช่ ห้าตุลา
น่าจะเริ่มเข้าโรงใหญ่ห้าตุลาแต่เชื่อไหมครับแต่เชื่อไหมครับแต่เชื่อไหมครับ
ผ่านไปสาม วันเนี่ย อืม ยังไงยังไง
เจ็ดวันแรก
อืม
อาทิตย์เดียว
ค่ะ
สามร้อยล้าน
อืม เยอะจริงๆนะในยุคนี้นะคะหายาก
บอกก่อนนะบอกก่อนนะ หนังเรื่องนี้หนังเรื่องนี้ ไม่ต้องไปดูชื่อพระเอกนางเอก
ค่ะ
ไม่ต้องไปส่องหน้าพระเอกนางเอก อีสานชัดๆ
ค่ะ หนังเรื่องนี้เป็นภาษาอีสานทั้งเรื่องค่ะ
ตัวละครอีสาน
ค่ะ
เสียงในฟิล์มก็อีสาน
ค่ะ ต้องมีซับไตเติลขึ้นข้างล่างอ่ะ
ต้องมีซับไตเติลหนังไทยนะ
ใช่หนังไทย
แต่คนไทยไปดูต้องมีซับไตเติลช่วยเพราะไม่เช่นนั้นฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยหนังเรื่องนี้สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆเจ็ดวันสามร้อยล้าน
ค่ะ เห็นว่า
พระเอกนางเอกไม่ต้องไปส่อง
จากข้อมูลอ่ะ
ไม่รู้จัก
สามวันแรกอ่ะ รายได้อ่ะก็ไปแล้ว ห้าสิบ ล้าน สามวันแรก
สามวันก็ห้าสิบล้านทะลุทะลุจริงๆโอ้โห
ใช่ ใช่ค่ะ
แสดงว่า มันไม่มันไม่ได้ fever เฉพาะในภาคอีสาน ถ้าเจ็ดวันสามร้อยล้านแปลว่ามัน fever มันเป็นไวรัลมันเป็นกระแสทั้งประเทศคนกรุงเทพคนเขตเมืองอาจจะเฉยๆแต่ว่านอกเขตเมืองนั้นเข้าไปกันไกลมาก
อืม ค่ะ อืม
เข้าใจและทำไมวัยรุ่นกลุ่มนั้นที่จังหวัดเลยตั้งแก๊งรวมตัวแต่งคอสเพย์เลียนแบบในหนังเรื่องสัปเหร่อไปดูหนังโอ้โห
แล้วตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสคือไปได้เรื่อยๆอะค่ะ หนังเขายังไปได้เรื่อยๆ มีการเพิ่มรอบในช่วงดึกๆอะดึกสุดคือตีสองตีสามแล้วค่ะในโรง
โรงจะแตก
ใช่
โรงฉายต้องเพิ่มรอบพิเศษตอนตีสองก็มีคนไปดูรอบตีสอง
ใช่ค่ะ
เหลือเชื่อจริงๆเชื่อไหมครับ
ใช่ค่ะ
คนเมืองอย่างคุณโบณัฐารู้จักคุณโบณัฐาใช่ไหมนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
ค่ะ
โบณัฐาคนอยากเลือกตั้งไงกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
อ๋ออืมอืม
โบณัฐาเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง ไปดูเรื่องนี้กลับออกมาโพสต์ด้วยความ ปลื้มปิ่มปิติชื่นชมหนังเรื่องนี้มากๆร้องไห้ก็ที่สุดกับหนังเรื่องนี้หัวเราะก็ที่สุดกับหนังเรื่องนี้
ค่ะ คือมันมีปรัชญาชีวิตอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วย
ดังนั้นดังนั้นอยากจะสรุปว่ารักมากที่สุดหนังเรื่องนี้
อืม
ระดับโบณัฐาด้วยความเคารพเดี๋ยวบ่ายวันนี้ผมจะไปดูอยากรู้จริงๆ
<laughs>
อยากรู้จริงๆ
อ่าต้องสนับสนุนหนังคนไทย
แต่แต่แต่ไอ้เรื่องคอสเพย์นี่นะไอ้ไอ้เรื่องคอสเพย์นี่นะ
ค่ะ
ไอ้เรื่องแต่งพระนี่นะ มีคนไปถามพระพยอมพระพยอมด่าเลย
อ๋อ
พระพยอมด่าเลยอินมากไปแล้ว เกินเหตุ
ล้ำเส้นไปหน่อย
คนจะสับสนนะโอเค
ค่ะ อืม
แต่ที่น่าสนใจนะ เออสัปเหร่อเนี่ยมันเป็น หนังภาคหนึ่งของหนังที่มีชื่อว่าไทยบ้านเดอะซีรีส์
ค่ะ จักรวาลไทยบ้าน หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หก
จักรวาลไทยบ้าน คือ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 ได้แรงบันดาลใจจากมาเวลอะ
ถูกต้อง
มาเวลเขามีจักรวาลมาเวล หนุ่มคนหนึ่งเขาก็รวมตัวกันแล้วเขาตั้ง ตั้งกลุ่มจะทำหนัง
ค่ะ
เขาฝันเขาจะเป็นมาเวลเมืองไทยเขาจึงตั้งจักรวาลมาเวลเขาจึงผลิตหนังในสไตล์ไทยไทยบ้านเดอะซีรีส์
ใช่ค่ะ
ประกอบด้วยภาคต่างๆสัปเหร่อเนี่ยเป็นภาคที่หกของไทยบ้านเดอะซีรีส์
หลายเรื่องแล้วค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หก ค่ะ
ทั้งหกภาคทั้งหกเรื่อง ตัวละครไม่เปลี่ยน
อืม
อีสานชัดๆวัฒนธรรมอีสานชัดๆน่าสนใจนะน่าสนใจ
อืม ค่ะ โดยเฉพาะในมุมของ
ตัวละครก็โนเนมผู้กำกับก็โนเนม
ใช่ ค่ะ ต้องยอมรับว่ามีความสามารถ แต่ว่าในมุมที่น่าชื่นใจ นอกจากรายได้ที่ตัวเลขมันยังขึ้นเรื่อยๆ ในมุมของผู้ให้ทุนน่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากทราบเหมือนกันนะว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไง
ผู้กำกับชื่ออะไรนะ
ผู้กำกับเดี๋ยวนะคะ
ต้องเตป่ะ
ใช่ใช่คุณต้องเตค่ะ
ต้องเตในในในยุทธภพถ้าพูดถึงผู้กำกับชื่อต้องเตไม่มีใครรู้จักอ่ะ
<laughs>
ไอ้แต่วันเนี้ยผลงานและยอด ยอดขายที่ออกมานี่ต้องเตนี่
ค่ะค่ะ เขียนบทเองด้วยนะ
ไม่ใช่ top สิบนะไม่ใช่
ตัดต่อเอง
top ห้านะ
หาเพลงใส่เองด้วย
ผมว่า number one สำหรับหนังไทยยุคนี้แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเต
อืม
เราจะไปเปิดใจนายทุนของต้องเต เชื่อไหมครับ นายทุนของต้องเตก็คือสสโต้ง
สสโต้ง
ชื่อ
คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะ
อดีตสสศรีสะเกษ
ใช่ค่ะ
อดีตสสศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทย
มีมีนายทุนเป็นเป็นสสอืม
เออน่าสนใจ
ค่ะ สายพร้อมแล้ว
สสโต้งกับไทยบ้านเดอะซีรีส์ไปไปคลิกกันได้อย่างไรไปกันที่สสโต้งฮะสวัสดีครับสสโต้ง
ค่ะ ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณดนัยครับสวัสดีครับคุณปวีณาครับ
ค่ะ
คิดไม่ถึงนะ ว่าผมจะต้องมานั่งสนทนากับสสโต้งด้วยเรื่องนี้นะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ <laughs>
หักมุมอารมณ์เหลือเกินหักมุมอารมณ์เหลือเกิน
ครับ ครับ
นี่
ผมผมก็ยังสงสัยว่าเขาบอกว่าคุณดนัยจะสัมภาษณ์ผมถามคุณดนัยสนใจเรื่องหนังด้วยเหรอ
รายการเจาะลึกทั่วไทยเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
สนใจสิครับบางครั้งหนังมันสะท้อนสังคมนะ
อืม
ครับ
หนังมันสะท้อนสังคมโอเคสสโต้งกับผู้กำกับต้องเตเนี่ยไปคลิกกันได้อย่างไรไปเจอกันที่ไหนทำไมสสโต้งตัดสินใจควักเงินเป็นทุนให้กับ ต้องเตในการประเดิมสร้างอาณาจักรสร้างจักรวาลไทยบ้านครับเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ค่ะ
ครับคือจริงๆเนี่ยผมทำหนังเรื่องไทยบ้านเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เป็นสสสมัยที่แล้วนะครับ
ครับ
คือเราก็เราก็ทำเรื่องของจังหวัดเราก็ทำเรื่องแบบจะสื่อสารกับสังคมภายนอกเรื่องเกี่ยวกับจังหวัดอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
ทีนี้ต้องเตเนี่ยเขาเขาเป็นทีมงานที่ที่มาร่วมกันกับน้องๆที่มาขอทุนทำหนังตั้งแต่ไทยบ้านภาคแรก
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับคือทีมทำหนังไทยบ้านภาคแรกเนี่ยเขาก็เป็นเด็กศรีสะเกษ
ครับ
ไทยบ้านเดอะซีรีส์ใช่ไหมคะ
ที่มาเคยมาเข้าค่ายดูดาวกับผมใช่ตอน
ครับ ครับ
อ๋อ
ตอนเขาอยู่มัธยม
ค่ะ
ครับ
แล้วพอเขาเรียนจบเขาก็อยากทำหนังเขาก็มาคุยกันเราก็เลย
อ๋อ
ครับ
ให้โจทย์เข้าไปว่าเออถ้าถ้าจะขอทุนเราไปทำใช่ไหมครับก็มีเงื่อนไขคือถ้าขาดทุนแล้วตั้งใจทำก็ไม่เป็นไรแต่
ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าถ้าได้กำไรก็ให้เอาเงินมาคืน นะครับให้เอาเงินมาคืนแล้วก็ขอให้ถ่ายในศรีสะเกษ
ครับ
อย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
นะครับเราก็อ่าเริ่มทำมาแล้วภาคตั้งแต่ภาคแรกมาก็ก็ถือว่ารายได้ดีแล้วมันก็พอเลี้ยงตัวเองได้
ครับ ครับ
แล้วบริษัทก็ธรรมดาครับผ่านมาหกปี
ครับ
ผ่านมาหกปีมันก็มีความเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าจะพูดว่าผมเป็นคนให้ทุนต้องเตมันก็คงไม่ถูกเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าเงินก้อนแรกที่เราให้เขาไป
ครับ
หนังไม่ได้กำไรกลับมาเขาเอาเงินมาคืนให้แล้ว
โอเค
แล้วแล้วเงินกำไรส่วนที่เหลือผมก็บอกว่าไม่เอาสักบาทเลยให้เขาไปสร้างเนื้อสร้างตัวกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็เอาเงินก้อนนั้นครับไปเป็นเงินต้นสร้างเนื้อสร้างตัวแต่มันก็จะมีแวะเวียนมาตรงที่ไม่มีเงิน
ครับ ครับ อ่า
ไม่มีเงินเงินหมุนไม่ทันมาขอยืมตังค์ใช้
อืม
มาขอยืมตังค์ไปบริหารอย่างเงี้ยซ
ครับ คึรับ
่งมันก็ผูกพันกันมา
โอเค
เงินก้อนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ใช่เงินลงทุนของผมด้วยแต่ว่าแต่ว่ายังติดเงินผมอยู่แค่นั้นเอง
โอเคโอเคอันเอา
ค่ะ
ครับ
งี้เอางี้สสโต้งตกลงสสโต้งกับต้องเตผู้กำกับต้องเตเนี่ยไปคลิกกันตั้งแต่สมัยที่ต้องเตเขายังเรียนหนังสือเป็นเด็กมัธยม
คือ
เนื่องจากเป็นเด็กศรีสะเกษว่างั้นเถอะ
คือ คือคือต้องเตเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นเด็กศรีสะเกษครับแต่ตอนที่เราทำหนังด้วยกันเนี่ยมันก็จะรวมกลุ่มต่างๆเข้ามาต้องเตเป็นหนึ่งในนั้น
ฮ่าฮ่า
ที่ต้องเตเนี่ยเขาจะชอบ เขาจะชอบแล้วเริ่มเห็นแววของต้องเตตอนไทยบ้าน สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง
ครับ
คือต้องเตเนี่ยเริ่มมาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ
ครับ
คือผู้กำกับเวลานั้นเนี่ยคือศักดิ์
อืม
อืม
ต้องเตเนี่ยคือมาเริ่มมาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับแล้วต้องเตเนี่ยได้เริ่มทำ เอ็ม วี อย่างเพลงขวัญเอ๋ยขวัญมาของปามี่อะครับ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ที่ที่ที่ดังๆตอนนั้นนะครับก็คือ
อาๆๆ
อืม
ต้องเตเขาก็เริ่มกำกับแล้วเขาก็กำกับมาอีกหลายเพลง
อืม โอเค
อืม
และตอนที่ทำภาค สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง อ่ะ มันมีเรื่องดราม่ามากแล้ว
ครับ
ต้องเตเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นหนึ่งในสองคนในบริษัทที่ผมคุยแล้วรู้เรื่อง
ครับ
ครับที่เหลือที่คุยไม่รู้เรื่อง
อันทำไมอ่ะ
คือคุยกันเขาอินดี้ครับเขาอินดี้เขาอินดี้เออแต่ต้องเตเนี่ยเป็นคนที่เออค
อ๋อเข้าใจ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 
Indy น้อยสุดใช่ไหม?
ุยรู้เรื่องคุยรู้เรื่อง
โอเคโอเค
อืม
ครับ
อ่ะประเด็นผมย้อนนิดหนึ่งไทยบ้านเดอะซีรีส์ภาคแรกเลยตอนแรกเลยเนี่ย
ค่ะที่บอกเงินก้อนแรก
ที่เขามาขอทุนประเดิมก้อนแรกกันนะครับตอนนั้นให้ไปเท่าไหร่ฮะ
ครับ
ครั้งแรกเลย
ตอนนั้นเขามาขอเขาเขาบอกว่าถ้าถ้าเขามีเงินสี่ล้านเนี่ยเขาทำได้
อ่าสี่ล้านทำได้อ่า
เออผมก็เลย
อ่า
ตอนแรกก็ลองต่อราคาครับต่อราคาก็เลย
ห้า ห้า
ค่ะ
บอกลองต่อราคาว่าสักสองล้านไหวไหมเผื่อเขาจะบอกว่า
ห้า ห้า
สามล้านแล้วกันเฮีย
ห้า
อ๋อ
แต่แต่พอบอกสองล้านทำได้ไหมเขาบอกทำได้ครับ
ห้า ห้า
เอาเลย
ห้า
เออก็เอาเงินก้อนแรกไปสองล้าน
ห้า
อ๋อ
แล้วก็มีโปรโมทอีกเบี้ยใบ้รายทางอีกก็ตกประมาณสองล้านห้าครับ
อ่ะสรุปแล้วก้อนแรก ก็คือสองล้านห้าไทยบ้านเดอะเดอะ
ใช่
เดอะซีรีส์ภาคแรกเลยนะก็คือ
ใช่ค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
เอ่อ มันเริ่มมาจากเงินสองล้านห้านี่แหละมันมันก็มีส่วนจากสองล้านห้านี่แหละถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับใช่ครับ
อืมปรากฏว่าหนังเรื่องแรกเนี่ยภาคแรกได้เงินไปเท่าไหร่เนี่ยเห็นว่ากำไรเลยนะ
คือภาคแรกนี่รวมเบ็ดเสร็จสลตะนี่น่าจะประมาณสี่สิบล้าน
อ๋อ
ได้สี่สิบล้านเลยเหรอ
สี่สิบล้านฮะ
ตัวเลขสองหลักอืม
โอ้โห
ก็คือเกิดปรากฏการณ์โรงแตกตั้งแต่ไทยบ้านภาคแรกเลย
โอ้นี่หัก
ค่ะ
แต่แต่โรงแตกในภาคอีสานก่อน
หัก อ๋อฮะ
อืมอืม
แล้วก็ถ้าในกรุงเทพเนี่ยก็จะแถวแถวบางพลีแถวแถวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
ห้า
ค่ะ
ห้าห้า
บางพลีบางกะปิบางแครังสิตเนี่ยแถวแถวเนี้ย
ยังไปโซนรอบนอกค่ะ
โอเค
รอบๆกรุงเทพเนี่ยแ
ค่ะ
โอเค
ถวเนี้ยโรงแตกหมด
โอเค โอเคแต่ความผูกพันระหว่างสสโต้งกับทางไทยบ้านเดอะซีรีส์ก็ยังก็ยังมีอยู่นะก็ยังผูกพันกันมาตลอดนะ
ครับ ก็เป็นเหมือนพ่อกับลูกกันนะครับ
เอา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 โอเค
ก็คือรักกันบ้างด่ากันบ้าง
โอเค
ค่ะ แล้วมาเรื่องสัปเหร่อนี่แหละค่ะ เรื่องล่าสุดเลยเนี่ยที่รายได้ทะลุเพดานไปแล้ว เราให้เงินทุนเขาไปมากน้อยแค่ไหนคะ
คืออย่างที่ผมบอกครับว่าหลังๆเนี่ยไทบ้านเนี่ยเขาก็จะเติบโตด้วยการที่ไปขอสปอนเซอร์ละ
อ๋อ
อืมโอเค
ไปขอสปอนเซอร์มาทำหนังเนื่องจากว่า
อืม
โอเค
หนังเราใช้ทุนไม่เยอะ
โอเค
อย่างภาคเนี้ยน่าจะได้ประมาณสิบห้าล้าน
ค่ะ
โอเค
ส่วนหนึ่งก็ทุนมาจากมาจากโรงหนังครับก็คือ เอ็มวี
ครับ
พี ให้ทุน
ครับ
นะครับพูดถึงในแง่เงินทุนเนี่ยผมไม่ได้ให้สำหรับสำหรับก้อนนี้แต่
อืม อืม ครับ
อ๋อ ค่ะ
ในภาพรวมเนี่ยยังติดหนี้ผมอยู่
เท่าไหร่กี่ล้านกี่ล้าน
อะไรนะครับ
ในภาพรวม
กี่ล้านคะที่ติดหนี้
ติดหนี้ตั้งแต่ต
ค้างอยู่กี่ล้านั้
อยู่
งแต่ตั้งแต่ทำ บี เอ็น เค อะครับก็น่าจะก็พอสมควรครับ
อ้าวยี่สิบล้าน
ไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
แม่ ดังนั้นดังนั้นดังนั้นเจ็ดวันได้สามร้อยล้านถ้าครั้งนี้ไม่ล้างหนี้ให้กับเฮียก็ใจร้ายกับเฮียมากไปแล้วนะถูกไหม
<laughs>
อ้าวแค่นี้พอสสโต้งนานๆคุยกันด้วยบรรยากาศเฮฮาอย่างนี้
ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับสสโต้งขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติอดีตสสศรีสะเกษ
โอ้สนุกดี